บ้านพี่บ้านน้องเกี่ยวข้าวแล้วไปน้อ พี่น้องก็ได้ ถามข่าวซื่อๆ ดอก บ้านบ่าวขอดเกี่ยวข้าวแล้วแล้วดิบาดนี้ ข้าวขึ้นเล้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าให้น้ำมันแห้งจักหน่อยก่อน สิได้ลงงมปลาข่อนซะดิ น้ำมันยังหลายอยู่ ส่วนอันนี้สิเป็นภาพบรรยากาศก่อนสิลงเกี่ยวข้าวดอกนี่ ป่าข้าวเหลืองอุ้ยหุยอ้อมเฮือนบ่าวขอดไว้บาดนี้ เก็บภาพบรรยากาศไว้ความทรงจำซื่อๆ ดอก เสร็จสิ้นไปด้วยดีสำหรับเฮ็ดนาปี 67 ปีใหม่มาก็สิเข้าปี 68 ลมหนาวก็สิได้พัดมาว่อยๆ สิได้จี่ข้าวหลามกินแล้วเด้บาดนี้ ใส่ลมหนาว อันนี้สิแม่นหมาบักแพข้อยดอกนี่ กะจักว่าจะได้เห็นน้ำบ่ได้ อยากลงไปย่ำโลด คือสิมักน้ำขนาดเด้เดี๋ยวนี้ จักว่าเกี่ยวข้าวแล้ว จักว่าบ่เกี่ยวข้าวแล้ว คันเห็นน้ำสิลงไปย่ำจังซี่โลดบักแพ จักว่าเป็นอีหยัง พยายามจับอาบน้ำแล้วเป็นสิย้านๆ โอ้ย ละนายหมาเจ้าของ จับอาบน้ำบ่ได้ แต่ว่าเห็นน้ำจังซี่พัดลงย่างเล่น บ่ได้เว้นว่าป่าข้าว บ่ได้เว้นว่าป่าเฟียง เกี่ยวข้าวแล้วจังซี่ น้ำหลายๆ ซะแล้วล่ะ ผู้เขาเจ้าเลี้ยงเป็ดก็สิได้ถือโอกาสปล่อยเป็ดไปหาเลี้ยงนำท่งนาบัดนี้ จั่งพี่น้องเห็นอยู่ล่ะ เป็ดมันก็ฮู้จักความเด้เนาะ ถึงยามมื้อแลงมาฮอดยามมันสิเข้าคอก มันก็พากันหลั่งรวยรวยเข้าจังซี่ล่ะ ฮู้ทางปานหยัง ฮู้ป่องหมุ่นปานหยัง บุ้ย นี่แหละอยู่กับธรรมชาติ สำบายใจสำบายตาดีเด้ล่ะ เห็นจังซี่ก็ได้ บัดนี้พี่น้องถ้าเบิ่งซุมเขาเจ้าสิเอารถ 10 ล้อมาเลี้ยงเป็ดนั่นแหม หมู่เจ้าเคยเห็นบ่ เขาเจ้าก็ปล่อยนำท่งนาหลายๆ เขาเจ้าก็พากันไปนอนเฝ้า บัดนี้ก็เก็บไข่มันไปขาย เขาเจ้าเลี้ยงเป็ดสัญจรบ่น้อ แนวจังซั่นนะ เคยเห็นอยู่ดอก ถ้าแต่ลมหนาวหนาวมาคักๆ นั่นตั๊วบัดนี้พี่น้อง คันลมหนาวหนาวมาคักๆ แล้วก็สิได้จี่ข้าวหลามกินคือว่านั่นล่ะ บั้งไม้ไผ่กอบักใหญ่เด้อยู่สวน แนมเห็นอยู่ สิไปขอเขาเจ้ามาตัดมาจักลำหนึ่งนี่ ตัดมาเฮ็ดบั้งข้าวหลาม ซุมผู้เฒ่าแต่กี้ยามหนาวตื่นเช้าขึ้นมาสิเผาข้าวหลามสู่กันกินดิ แม่นบ่หมู่เจ้าว่า ใส่รสชาตินั่นรสชาตินี่ บุ้ย บั้งข้าวหลามเผาก็ต้องเผาบั้งข้าวหลามอีหลีดิ บ่แม่นไปนึ่งเอาดิ นึ่งเอามันบ่แซ่บ นี่ล่ะเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ปานน้ำอยู่ในท่งนาแห้งแล้วก็สิพากันแล่นบ่าวเด้บาดนี้ พากันเฮ็ดบ่าวขึ้นแล่น แต่ว่าถ้าให้น้ำในท่งนามันแห้งก่อน สมัยเป็นเด็กน้อยก็แล่นบ่าวแต่นำท่งนานี่แหล้ว บ่าวขอดก็ได้ บ่ได้ไปแล่นทางอื่นทางไกลดอก มันโดนไปป่าเฟียงมันก็เปลี่ยนไม้ลาย พากันแล่นเล่น พากันเล่นฟุตบอล พากันเล่นเต้นยางอ้อมทีปแล้วอยู่ในท่งนานี่ล่ะ นาติดบ้าน บ้านติดนาก็เป็นจังซี่ล่ะเนาะ อัปเดตอยู่ตลอดเด้บ่าวขอดก็ได้ อ่อนซ้อนเนาะ นี่ล่ะภาพหลังเกี่ยวกับก่อนเกี่ยวเป็นจังซี่ล่ะ งามบ่ งามบ่ ก่อนเกี่ยวกับหลังเกี่ยว เสร็จสิ้นไปด้วยดีสำหรับการทำนาปี 67 ก็สิเข้าสู่ปี 68 บาดนี้ โอ้ ใช้เวลาบ่โดนเนาะ เอามาเว้าสู่ฟังซื่อๆ ดอกว่า บ่ได้เอามาอ้างดอก แม่นบ่คัน เนาะ